เพื่อนๆมื้อนี้สิมา พามาซ่อมแอมใหญ่นะครับเด้อ ยี่ห้อตามภาพเนี่ยครับเพียงค่อยเอาขึ้นตาชั่งชั่งเบิ่งมันขึ้นหนักแท้จากกิโลหรือยี่สิบหกกิโลนี่เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะเพื่อนๆนะว่ามันสิเสียอีหยัง มาดูด้วย ลือเขามาเบิ่งทางไหนล่ะเด้อเพื่อนๆนี่เบิ่งดูพุ่นนะ โอ้ยหกวันปลาดงดิบ มันสิเป็นแอมบิดนะเพื่อนๆนะ บิดจังไหนติ แอมบิดนี่ ก็คือภาคขยายสองภาคเอามาบิดเป็นภาคหนึ่ง เป็นภาคเดียว ถ้าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือกันเนี่ยทั้งเบิดในแอมบิดนี่ถ้าบิดแล้วเห็นเป็นสเตอร์นี่สิเป็นภาคขยายอยู่สี่ภาค ไอ้ซีกซ้ายนี่ก็สองภาคแล้วก็มาบิด บิดใส่กันบิดก็คือคูณสองเข้าไปสมมุติว่าข้างละห้าร้อย ซีกเนี่ยข้างละห้าร้อยก็สิเป็นข้างละไอ้สิเป็น สองข้างข้างละห้าร้อย แล้วบิดใส่กันก็เป็นหนึ่งพันฝั่งข้างล่างก็เหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ตาม เป็นสองภาค ภาคที่หนึ่งภาคที่สองบิดรวมกันแล้วก็มาคูณสองเข้าไปถ้าฝั่งละห้าร้อยก็จะเป็น พันวัตต์ จังที่ล่ะครับ บิดมันก็สิแรงขึ้น สายยังไงก็ยุ่งแต่พี่น้องมันสิ <laughs> โอ้ ยุ่งคักยุ่งเนี่ยสายอะไร แสดงว่าคิดไปเดินสายไปเนาะผู้บนเฮ็ดเนาะสุดยอด พอเสียบปลั๊กเข้าไปนะเพื่อนๆนะ ยกขึ้นมาโตแล้วเสียบปลั๊กเข้าไปฟิวขาดนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นฟิวจากปลั๊ก อันนี้เป็นฟิวจากท้ายแอม ท้ายแอมอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะฟิวตัวนี้สามสิบแอมขาด แสดงว่ามันต้องมีอะไรช็อตอย่างรุนแรงนะครับถึงทำให้ฟิวขาดได้อย่าเพิ่งดีใจ คิดว่าโอ้ฟิวขาดเฉยๆใส่ฟิวเข้าไปแล้วจะจบไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งอันนี้มันต้องมีอะไรช็อตแนวทางการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับถึงคลิปนี้จะไม่จบก็เป็นแนวทางนะเพื่อนๆเพราะว่ามันเครื่องใหญ่มันหลายหลืบ กว่าจะเช็คแต่ละจุดแต่ละจุดนะ กว่าจะผ่านนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูกัน เสียบปลั๊กแล้วฟิวขาดเป็นได้หลายสาเหตุนะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นเราต้องมาแยกอาการก่อนนะครับว่า มันเสียอยู่ในส่วนไหนหม้อแปลงช็อตก็ทำให้ฟิวขาดได้ แล้วชุดทรานซิสเตอร์ไบโพล่าที่อยู่ตรง heat sink ช็อตหนักๆก็ทำให้ฟิวขาดได้มันลัดเหมือนมันลัดวงจรนะเพื่อนๆนะฝั่งนี้ก็เป็น เหมือนกันถ้ามันช็อตหนักๆก็ทำให้ฟิวขาดได้ ไอ้ capa พวกนี้ถ้าช็อตหนักๆก็ทำให้ฟิวขาดได้ไดโอดพวกนี้ช็อตหนักๆก็ทำให้ฟิวขาดได้เราจะไม่แยก ก่อนนะเพื่อนๆ วิธีแยกมีดังนี้แยกว่าเราจะซ่อมจากไหนไปหาไหนเบื้องต้นเราเช็คหม้อแปลงก่อนนะเพื่อนๆนะ วิธีแยกอาการเสียเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆให้ถอดสาย สายไฟที่ออกจากหม้อแปลงนะเพื่อนๆนะออกจากหม้อแปลงใหญ่นี่นะ สายไฟชุดหลักนี่นะที่มาเข้าไดโอดบิดนี่นะมันจะมาสามเส้นเส้นหนึ่งเป็นสายที่เป็น center เป็น กาวนั่นแหละถอดแค่สองเส้นพอ สองเส้นพอที่เข้าไดโอดบิดนะเพื่อนๆถอดแล้วใส่ฟิวเข้าไปแทนตัวที่มันขาดนะ ของเดิมมันใส่มาสามสิบมันใส่มาเยอะเกินนะเพื่อนๆนะปกติหม้อแปลงรุ่นนี้ก็ใส่มายี่สิบก็เกินแล้วล่ะ ใส่เข้าไปห้าแอมป์ถ้าหม้อแปลงปกติทำยังไงมันก็ไม่ขาดนะเพื่อนๆนะใส่สองแอมป์ก็ไม่ขาดเพราะว่ามันไม่มีโหลด ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเปิดเครื่องดูแล้วมาวัดดูว่าไฟ เอ ซี ออกมาไหมถ้าไฟ เอ ซี ออกมาแสดงว่าหม้อแปลงดีแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ฟิวฟิวใส่ห้าแอมป์ไปก่อนนะเพื่อนๆนะเครื่องปกติแล้วค่อยเอาค่าเดิมมาใส่หรือให้ต่ำกว่าเดิมสามสิบแอมป์เขาใส่มาเกินนะผมว่ามันหม้อแปลงขนาดนี้มันใส่สามสิบแอมป์มันใหญ่เกิน อ่าแล้วมาเสียบปลั๊กลองดูนะเพื่อนๆนะ ใส่ฟิวห้าแอมป์เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะมาวัดรอเลยนะเพื่อนๆนะ วัดอย่างนี้ก็ได้ ก็ได้เท่าไหร่มาหารสองเป็นจำนวนไฟที่มีนะเราไม่ได้วัดผ่าน เราเราไม่ได้ผ่านเราไม่วัดใส่ center เราวัดขั้ว สองฝั่งนี้เลย ดูนะเพื่อนๆนะเปิดสวิตช์ไฟขึ้นไหม ขึ้นมิเตอร์อ่อนไปสองเข็มก็อยู่ประมาณร้อย เศษๆนี่นะเพื่อนๆนะ ตัดปัญหาเรื่องหม้อแปลงเสียนะเพื่อนๆนะต่อไปดูกันอีกว่าอะไรจะเสีย ขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนๆผมจะเช็คพร้อมกันเลย ไดโอดบิด กับ คาปา คาปาสี่ตัวนะ จะไม่ จะข้ามขั้นตอนมานี่เลยคือถอดไฟลบที่ไปจ่าย เลี้ยงภาคขยายเนี่ย ทั้งสองบอร์ดเนี่ยแล้วจ่ายถอดไฟบวก จากแรงจ่ายของออกจากคาปาเนี่ยที่ไปเลี้ยงภาคขยาย สองบอร์ด ออกคือไม่มีโหลดอะไรแล้วนะครับ ไม่ <coughs> มีโหลดอะไร แล้วจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดดูถ้าไฟ ขึ้นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนี้เป็นไฟ ดี ซี แล้วเมื่อกี้นี่คือไฟ เอ ซี ที่เราวัดกันเป็นไฟ ดี ซี แล้วก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โวลต์นะเพื่อนๆนะเปิดสวิตช์ถ้ามันพัดลมหมุน ถ้ามีไฟขึ้นก็แสดงว่า ตัดปัญหาตัวนี้ไม่ช็อต ไดโอดบิดสองตัวไม่ช็อตคาปาสี่ตัวไม่ช็อตก็ เป็นเรื่องของภาคขยายแล้วทีนี้ถ้าช็อตอ่ะเปิดเครื่องตึ๊บ โอเคตัดปัญหาอุปกรณ์สองตัวนี้ปกตินะเพื่อนๆนะไอ้สองชุดเนี่ยคาปาสี่ตัวกับไดโอดบิด สองตัวนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆแนวทางในการตรวจเช็ค เครื่องว่าแยกการเสีย ที่เหลือก็คือภาคขยายสองข้างมันจะเสียอยู่ฝั่งไหนก็มีแนวทางวิธีนะเพื่อนๆนะไม่จบอยู่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆตรวจเช็คเพื่อนๆที่กำลังหัดซ่อมใหม่นะเพื่อนๆนะให้ต่อสายไฟลบเข้าไปแล้วต่อสายไฟบวกเข้าไปแล้วก็ไปปลดไฟบวกที่ จากแรงใจเนี่ยฝั่งซีกขวาก่อนหรือซีกซ้ายก่อนก็ได้ แล้วก็เปิดไฟก็เสียบก็เอาฟิวใส่สักห้าแอมป์นะเพื่อนๆนะมันขาดอยู่แล้วละห้าแอมป์วิธีแบบง่ายๆคือเราแยกฝั่งเสียมันคงไม่เสียพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะเพื่อนๆนะถ้าใส่เข้าไปแล้วไม่ขาดก็แสดงจะอยู่ฝั่งนี้ก็จะเอาให้มั่นใจก็ยกเลิกไฟบวกฝั่งนี้ออกไฟบวกฝั่ง ไฟบวกไฟลบฝั่งนี้คือฝั่งขวานี่ออกก่อนแล้วก็เอามาใส่ฝั่งนี้ใส่ฟิวเข้าไป <coughs> ถ้ามันขาด ก็แสดงว่า ฝั่งฝั่งนี้เสียนะเพื่อนๆนะก็ลงรายละเอียดไปอีกทีนึงก็ถอดมาวัดตัวนี้รู้สึกว่าคนทำจะมีความเพียรมากนะครับนี่ ซ่อมเนี่ยสามชั่วโมงไม่รู้จะจบไม่จบนะครับเพราะว่ามันรื้อยากมันไม่เป็นระบบนะคนทำเขาก็ มีความภาคเพียรมากจริงๆเขามากัดปิ้นกัดอะไรทำเนี่ยนะ เราก็ต้องทำตามตามแนวที่เขามามันก็มีหลักการการซ่อมอยู่นะตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ว่า เขาทำมาอย่างนี้เหมือนสารแหเลยนะเพื่อนๆนี่สุดยอดเลย